สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับ เดี๋ยวใน part นี้นะครับผมจะไปจับ Giganotosaurus นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้จะไม่เหมือนในโหมดปกตินะครับ จะมี status น้อยกว่า ก็พอๆกับพวก T-Rex พวกนี้ครับ แต่ว่า damage จะสูงกว่านะครับผม ซึ่งจุดที่มันอยู่ก็จะเป็นภูเขาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาหนะที่เราจะใช้เอาไปวันนี้ก็จะเป็นนกอาเจนนะครับเลเวลสองร้อยเก้าสิบแปดใส่ชุดเกราะ armor อลังการงานสร้างตัวนี้นะครับผม ไปลุยกันเลย เอาละครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมมาถึงภูเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่หาจากทางด้านนี้ก่อน คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆเนี้ยครับ ด้านนี้มี น่าจะเป็น Apex Raptor นะครับผม ยืนนิ่งอยู่เลย โอ้โหทีเดียวไม่ตายตัวนี้ เมื่อเช้าผมเห็นมันแวบๆอยู่แถวนี้นะ มันไม่น่าจะไปไหนไกลครับ เอาละครับ เจอแล้วครับผม เจอแล้วครับ อยู่ในป่าครับผม เฮ้ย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 ตัวอะไรกระตุดโอ้ raptor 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 ตายไปดิมึง ดูเลเวลกันดีกว่าครับ เลเวลเท่าไหร่เอ่ย เลเวลแปดร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โห จะไหวเหรอวะ เฮ้ยแมงวันแมงปอเพียบเลย เอาไงดีอะ เฮ้ยมันติดหินว่ะ มันติดหินว่ะโชคดีแล้วโชคดีแล้ว โอเคแล้วโอเคแล้ว มันติดหินพอดีเลยครับ มันติดหินอย่างนี้สบายเลย หินก้อนนั้นช่วยออกโอ้โหไม่ช่วยแล้วครับ หินก้อนนั้นไม่ช่วยแล้ว อ้าวกูนึกว่ามึงจะมากัดกูเลยเนี่ยกูตกใจหมด โอ้โห ยิงมั่วไปก่อน ยิงมั่วไปก่อน โดนไม่โดนไม่รู้ค่อยว่ากันอีกทีนึง ไปไหนแล้ววะ ขี้ขาดนี่ว่าโอ้โหแต่แม่งโคตรไวเลย ไวมากเลยครับ แป๊บเดียวอะหายแล้วอะไปไหนแล้ววะ ในป่านี่แม่งก็น่ากลัวด้วย ทั้งแมงป่องทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด เฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้วว่ะ ตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับ เฮ้ยมันไปกัดสไปโนเรานี่หว่าโอเคโชคดีผม set passive ไว้พอดีเลยครับตัวนั้น คือตอนแรกผมกะจะเอาตัวนี้แหละมาจับ มันโดนยิงทีเดียวมันหนีเลยอ่ะ ถ้ามันไม่กัดสไปโนเราอย่างนี้เราก็จะแย่นะ ทำให้เรากัดยากโอ้โหมันมากัดเรานี่หว่าไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะมันกัดแรงมากครับนี่นี่โดนไปทีแล้วโดนไปทีแล้วเอ้ยวิ่ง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  โอเคมันกัดสไปโนไปเลย ผมจะใช้นกก็ได้นะครับแต่มันง่ายไปถ้าใช้พวกเควสซอลพวกนี้มันไม่มัน เฮ้ยทำไมมันวิ่งวนวะ สงสัยมันจะเมาตดนะครับผม เอ้ยนี่นี่มึง มึงไม่รอดมึงโดนกูจับแน่วันเนี้ยมึงไม่รอดหรอก มึงกัดไปเลยสไปโนกูเลือดเยอะตี ยังไงกูก็ต้องยิงมึงหลับก่อนที่สไปโนกูจะตายตีนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอไอตัวนี้มาเสือกที่อะไรด้วยวะเนี่ยว้าว้าอืออือไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอ โอ้โหเสียจังหวะในการยิงหมด โทปอมันลดไวด้วยขึ้นไวไอตัวเนี้ย พอลดปุ๊บมันก็ขึ้นแล้ว โอ้โหมันหลอกมันหลอกมันหลอก เอาดิเอาดิกูหลบอยู่ใต้เนี้ยมึงมาดิมึงมาดิ ลูกพี่กูคุ้มกันกูอยู่ มึงมาเลยมึงมาเลย มันกัดตัวอะไรวะเหมือนมันว่าไล่กัดตัวอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเป็นพวก น่าจะเป็นพวกแมงวันหรือไม่ก็นกอ่ะอือ ดีเลยครับเราจะได้ถือโอกาสนี้ยิงมันแบบสบายๆหน่อย เฮ้ยอย่าให้มันไปทางนู้นนะ ถ้ามันไปทางนู้นมันตายแน่นอนครับ กองทัพของผมโหดมาก หรือว่ามันจะหลับว่ามันเลยวิ่ง มันจะหลับหรือเปล่า อู้ แม่งไล่ยิงกีก้ากันอย่างนี้เลย <laughs> โอ้โห อือ โดนอยู่โดนอยู่แต่ไม่หลับง่ายครับ นี่ขนาดสามสิบซีซีนะเนี่ยมึง มึงเล่นซักขนาดนี้เลยเหรอหลายนัดมาก เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเลือดสไปโนเราลงเท่าไหร่ คือถ้าไอตัวนี้สลบเมื่อไหร่ผมก็จะไปยัดยาสีฟ้าแล้วก็จะไปดูเลือดสไปโนทันทีนะครับ หลายนัดมากอ่ะ อุ้ย เออนั่นแหละมึงกัดไปเลยมึงกัดไปเลย อุ้ย หนีแล้ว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 จะหลับแล้วมั้ง โอ้ยเฮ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 ้ยโชคดีไม่โดนไม่โดนล่วงแล้วครับล่วงแล้วโอ้โห ว่าแล้วว่าทำไมมันหนี เอายาสีฟ้าไปก่อนเลย ดูเกตสีม่วงครับ ลงรัวๆครับผม เอายาสีฟ้าไปก่อนหนึ่งขวด ไปดูเลือดสไปโนก่อนครับเป็นไงบ้าง ฟื้นเต็มแล้วครับเลือดเต็มแล้วแสดงว่ามันกัดไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้มาดูก็เต็มพอดีน่าจะกัดอยู่ประมาณ ครั้งละสี่ห้าพันนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงมันหิวเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็แล้วกันครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาเหมาะเจาะที่จะใส่อาหารแล้วนะครับ ใส่เนื้อน่องให้มันกินกันเลยดีกว่าครับ มีอยู่ห้าสิบกว่าอันเป็นไงบ้าง ขึ้นรัวๆครับ taming เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับบวกแปดสิบเจ็ดเลเวลโอ้โหเยอะทีเดียวครับผม ตัวนี้น่าจะโหดพอสมควร โชคดีที่เมื่อกี้มันกัดเราไม่โดนเลยนะแต่ damage มันแรงกว่าโดโดเล็กเยอะพอสมควรนะครับโดโดเล็กที่เราไปจับกัน part ก่อนอะ ใส่ที่คีย์กันเลย เป็นไงบ้าง โอ้โหมันรู้สึกว่าจะไวกว่ากีก้าในโหมดปกตินะครับแล้วก็ขนาดเล็กกว่าด้วย ขนาดจะเล็กกว่ากีก้าในโหมดปกติสัก ส่วนหนึ่งอะ แต่ speed ดีกว่ามากๆ status ของมันตอนนี้มีเลือด เจ็ดพันสิบสี่ นะครับ stamina ดีดีมากเลยครับ stamina สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก damage สามร้อยห้าสิบสาม speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอเคน่าจะทำให้มันเทพได้แหละตัวเนี้ย เดี๋ยวเราบู๊แถวๆนี้ก่อนเลยครับ โอ้โห กัดแรงครับกัดแรงมาก เคลียร์ทหารพวกนี้เลยฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันพลังทรงพลาเซอร์ตายหมดมึง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปดิเคลียร์ไปโอ้โหแรงมากครับ นี่ขนาดผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ แค่กัดแบบธรรมดาธรรมดานะเนี่ย ปากเขาจะเอาเหรอจะเอาเหรอเอาเหรอมามามาเลยเข้ามาเข้ามาเลย อย่างนี้มันดิอย่างนี้มันดิ ไปหาค่าเมกาเลยครับโหดขนาดนี้ damage ไม่ต้องเอาอะไรมากเอาที่ ห้าพัน ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มันโกรธมันโกรธ กูหล่นเลยไอ้เชี่ยชิบหายโอ้โหไปตีกับไอ้ หาง อ๋อไปตีกับไอ้ตัวม้วนตัวเมื่อกี้โอ้ยแล้วมากัดกูทำไมเนี่ยตายเลยชิบหายโอ้โห แม่ง <laughs> โดนกีก้าของตัวเองฆ่าตาย โกรธมันแล้วมึงมาฆ่ากูเนี่ยนะ ไอ้เวร นี่แหละข้อเสียของกีก้า มึงโกรธมันมึงก็ไปฆ่ามันนี่ฆ่ากูทำไม โชคดีเมื่อกี้ที่เราจับมันนะมันกัด เราไม่โดนไม่งั้นเราตายตั้งแต่แรกแล้ว ให้อภัยกันนะมีอะไรก็ค่อยๆพูดก็จากัน แบบเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะมิยาบิกลัว <laughs> โอ้โหมึงแดกกูซะไม่เหลือซากเลยมึง สรุปแล้วไอ้หางตุ้มตัวเมื่อกี้ตีมันทำให้มันโกรธไง เพิ่มเลือดมันก่อน เลือดเอาสักเออแสนหนึ่งก็พอแล้ว stamina ก็สามพัน damage ก็เอาห้าพันก่อนครับ speed เอาไว้ที่สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมลงไปเก็บของก่อนครับ โอ้โหชุดกงชุดก่อเละเทะครับแตกระเนระนาด ดูดิ เหลือแค่กางเกงในกับยกทรง เดี๋ยวไอ ตัวนี้เมื่อกี้เดี๋ยวมึงโดนแน่ มึงบังอาจดูมึงขี้ลอยฟ้าด้วยโอ้โหมึงมีพลังมหาศาลเลยนะเนี่ยสามารถทำให้ขี้มันลอยกลางอากาศได้ มึงจะเอาไงฮะมึงจะเอาไงมึงจะเอาไงมึงเอาไง มึงเอาไงบอกมาบอกมาเอาไงฮะเอาไง ไม่ตายโอ้โหมึงเลือดกี่แสนวะเนี่ย มึงเลือดเท่าไหร่เนี่ยฮะ มึงเลือดเยอะไปแล้ว มึงจะเอาไง ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย เหมือนจะ set passive เอาไว้นะแล้วทำไมเมื่อกี้เหมือนมันสู้วะ โอ้สงสัยมัน passive เอาไว้ช่างมันแหละไปดีกว่า เลือดเยอะมากครับตัวนั้น มาลุยด้านนี้ต่อเลยครับผม ด้านนู้นไม่ไปแล้ว เก็บเวลด้านนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า damage นี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยขนาด ห้าพัน เอาสัก สองสามหมื่นถึงไหมอะ ไม่น่าจะถึง รัวๆไปเลยได้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแล้วนะครับ ฆ่ามันฆ่ามันคำรามได้ไหมคำรามได้ไหม อ๋อโอ้โหคำรามได้ด้วยแต่ไม่มีประโยชน์อะไรทำเท่ได้อย่างเดียวท่านี้ฆ่ามันตัวละทีหมดเลยครับ มันมากมันมาก ทีลงทีเล็กอะไรไม่อยู่แถวนี้เลยไม่กล้ามาอยู่ครับกลัวเรา ตอนนี้เลือดเรารีมาครึ่งแล้วครับเกินครึ่งมาแล้วเกือบเต็มแล้ว ตามตัวเริ่มไม่มีเลือดออกแล้ว เก็บเลเวลไปพลางๆก่อนก่อนที่จะไปลุยบนหุบเขา ตายหมดมึงตายหมดตายหมดเฮ้ยมีโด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 ไวมากครับผมโดโดเทพเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดโดตัวนี้สุดยอดเลยครับโดโดอะไรวะ อูแดกแม่งเลย golden โดโดโอ้โห เป็นโดโดพันเทพครับผม
What?
แล้วซากศพมันอยู่ไหนวะ ไม่รู้ซากศพมันหายไปไหน อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอซากศพมันแล้วครับ มีของอะไรดีๆบ้างวะวะ นี่นี่นี่ปิรันย่าปิรันย่าปิรันย่า ตอนนี้เราไม่มีชุดเกราะแล้วอันตรายมากถ้าใครกัดเรานี่เสียเยอะมากครับผม เป็นบูสปินนะครับระดับแอปเพลนไท ปิรันอุ้ยแมงปองแมงปองอุ้ยกูจะหลับไม่ได้เดี๋ยวขึ้น ขึ้นกีก้าก่อนครับเผื่อจะหลับ ตอนนี้ damage เอาที่ สองหมื่นพอแล้วก็ที่เหลือเลือดอย่างเดียวเลยครับ ได้หมื่นเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้เคลียร์ ไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ผมแค่วิ่งผ่านก็ตายแล้วนะไม่ต้องกัด วิ่งผ่านก็ตายแล้วครับ พวกแมงวันแมงปอพวกเนี้ยกระจอกมาก โอ้โห มันง่ายเกินอ่ะ ตัวละทีหมดเลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ กระจอกมาก สู้แบบสบายๆมากครับผม ฆ่ามันฆ่ามันอย่างนี้ก็ดีดิถล่มแม่งเลย ฆ่าแม่งให้หมดเลยใครอยู่แถวนี้พวกตายหมดแน่ตายตายอย่าขวางทางกูนะเว้ย งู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 กูบุกป่าเมซอนต่อเลย ชอบกูชอบ ไอ้งูพันเอเปกนี่มันจับได้นะครับแต่ขี่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะ มาจับ part หลังๆก็แล้วกัน เดี๋ยว part หน้าขอจับมังกรนะครับผมสำหรับใครที่ ติดตามชมก็อย่าพลาดเด็ดขาดรับรองมันแน่นอน ฆ่ามันฆ่ามัน บริเวณนี้ไม่มีใครสู้เราได้แล้วกระจอกมากเลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าเลเวลตันหรือยังถ้าตันก็เดี๋ยวจะจัดชุดโหดๆมาเจอกับเราเลยวันนี้ เพราะไอ้ตัวนี้เทพมาก โดโดเล็กตัวที่เราจับ part นี้แล้วก็สู้ตัวนี้ไม่ได้อะผมว่าตัวนี้โหดกว่า ปัญหาของมันมีแค่เรื่องเดียวก็คือว่าถ้ามันโกรธเนี่ยมันจะถีบเราลงจากหลังมันนี่แหละข้อเสียของมัน นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้เลเวลเราตันแล้วนะครับมาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ละ ตอนนี้เปลี่ยนมาลุยทางเมืองหิมะบ้างครับผม ทางนู้นเกลี้ยงหมดแล้วครับไม่มีอะไรให้เรากัดแล้ว เราจะได้ซ้อมฝีมือไปด้วยก่อนที่เราจะไปลุยกับไอ้พวกโดโดเล็ก แล้วก็อัลฟานะครับพวกอัลฟาต่างๆนานาชนิดเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโครงการพิเศษนะครับที่จะต้องมาดวลกับไอ้ตัวนี้ก็จะมีอัลฟาแรปเตอร์อัลฟาคาโนอัลฟาเล็กนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ สามสายพันธุ์มาลุยกับกิก้าตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม สายพันธุ์ละสิบตัวก็เท่ากับว่าสามสิบตัวนะครับ ทุกตัวผมจะตั้งเลเวลไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบทั้งหมดเลย ระหว่างนี้ก็ผมขอซ้อมมือก่อนครับผม บูไปก่อน กวางตายตาย ตอนนี้ก็มีกวางตัวเมียอยู่ครับ รังแกมันรังแกมันเราก็ต้องรังแกคนไม่มีทางสู้แบบนี้เลยเว้ยเราเป็นคนตัวใหญ่อะทำไมอะทำไมคนตัวใหญ่ก็ต้องรังแกคนตัวเล็กเป็นธรรมดาล่ะอือดีเรียบร้อยทีเดียวจอดหมด เมก้งเมก้าไม่เห็นเลยว่ะโอ้โห ขึ้นบนนี้ดีกว่าขึ้นได้ไหมเอ่ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม จะเอาเหรอเรียบร้อย ตอนนี้มีแองเกโลเว้ยแองเกโลเว้ยแองเกโลตายไปดิมึงตายไปดิกระจอก เอ้ยนี่กับดงกับดักกระจุยกระจายหมดมึงวางกิกะ หมาป่าต่อเลยหมาป่าเข้ามา เข้ามาเลยหมาป่าเข้ามากระจอก โอ้โหไม่มีใครหยุดเราอยู่แล้วครับตอนนี้ มีอะไรให้ฆ่าอีกไหมฮะ ไปทางด้านนี้บ้างด้านนี้มีตัวอะไรให้ฆ่าบ้างไหม เอ้ยนี่นี่เรียบร้อย หมาป่า มีลิงด้วยเว้ยนี่นี่ลิงลิงลิง ตายมึงตาย ไปฆ่าแมมมอสด้านนู้นอีกชุดหนึ่งก็เพียงพอแล้วมั้ง แองไคโล เทพมากครับผมไม่มีใครหยุดเขาอยู่จริงๆครับ ถือว่าเป็นเทพที่สมบูรณ์แบบมาก ไร้ซึ่งจุดอ่อน จุดอ่อนมีเพียงข้อเดียวก็คือแม่งชอบแดกเจ้าของ <laughs> นอกนั้นไม่มีจุดอ่อนแล้ว โอ้โห โอเคครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดฉากลุยกันช่วงสุดท้ายเลยดีกว่าครับผม เอาละครับผมแมตช์แรกเริ่มได้นะครับ Alpha Raptor สิบตัว Alpha Rex สิบตัว Alpha Carno สิบตัวนะครับมา มาเลยเข้ามา โดนลุมเว้ยโดนลุมเว้ยอือเข้ามาโอ้ยโอ้ยตีนี่ตีเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ยตายอนาถตายอนาถเหลือแต่ Alpha Rex ตอนนี้ด้านล่างก็จะมีเตียงที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้กลัวโดนฆ่าตายหรอกกลัวไอ้กีก้ามันฆ่าตัวเราเองนี่แหละ นี่ลอยน้ำมาให้เราแดกแล้วครับ Alpha Carno เข้ามาเข้ามา เข้ามาแดกมันอื้อทีเดียวตายหมดเลยโอ้โห Alpha Carno ตายอนาถเลยครับผม แมตช์แรกนี้เราน่าจะชนะแบบสบายๆ ตอนนี้ยังเหลือสองตัวนะครับ อือติดต้นไม้ตัวหนึ่งติดหินตัวหนึ่ง ด้านขวานี่ติดหินอยู่ ออกมาได้แล้วครับ มา สอง สาม สามทีครับผม กัด Alpha Rex เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ สามทีตายนะครับสำหรับกีก้าของเราตัวนี้ แมตช์ที่สองนะครับจะเป็น คิงคองนะครับเป็นคิงคองตัวแบบว่าตัวบอสเลยไม่ใช่คิงคอง Apex นะครับผม เอามาสู้กับเราตัวต่อตัวแล้วกัน เพื่อให้เป็นการแบบสูสีที่สุดนะครับ เอาละครับผมแมตช์ที่สองมาแล้วครับคิงคอง ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันอุ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยกูกระเด็นเลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไม เราปิวมาแบบว่าเกือบตายเลยครับแต่ว่าพอมาถึงพื้นทำไมตื่นเลยวะ งงว่ะ งงแป๊บ โอ้โห อย่างนี้กีก้าเราเป็นไงบ้างวะ นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันอันตรายก็คือว่ามันไม่ได้กัดโดนไดโนเสาร์เราอย่างเดียวมันกัดโดนเราด้วยไง แต่ว่าตอนนี้คิงคองยังไม่ตายนะครับ ยังโหดอยู่ กีก้าลุยดิเฮ้ย กิก้าเหมือนกัดไม่โดนว่ะกัดมัน ไอ้คิงคองนั่นเลือดออกแล้วครับ รอบนี้เราได้ดูกันสดๆเลยว่าคิงคองตายไม่ตาย คิงคองกำลังจะตายครับผม ตาย โอ้โหคิงคองตัวนี้อึดมาก อะไรมันจะอึดปานนั้นวะเนี่ย เรียบร้อยกิก้าเราชนะไปแต่แบบโอ้โห หวุดหวิดอะแต่ทุกตัวช่วยมันหมดเลยนะเมื่อกี้ก็จะมีคอยาวเข้ามากัดแล้วก็มีสามเขาด้วยครับ ไอ้คิงคองตัวนี้น่ากลัวมากคือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปลุยด้วยได้เราอาจจะตายเมื่อกี้พอดีผมโชคดีนะผมรอดมาได้ไงก็ไม่รู้พี่วินก็ไม่อยู่ แล้วใครช่วยผมวะ เอาละครับผมรอดสุดท้ายแล้วนะครับ กีก้าปะทะโดโดเล็กสามตัวครับผมมีจระเข้ก็มาเสือกด้วยเอามาเข้ามาเลย มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาเลยมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาเลย อีตายไปหนึ่งแล้ว ตายสอง ตายสามอีนี่มึงเป็นไงมึง ถอดไปดิ โอ้โหเลือดเราลงรัวๆครับ ลงมาห้าหมื่นแล้วครับ เดี๋ยวดูดิว่าจะเสียทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้เลือดลดไปห้าหมื่นกว่าแล้วนะ เลือดจากสองแสนนะครับเหลือแสนสามแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดลดเลยนะครับผม คือผมจะบอกเลยนะว่าไอตัวโดโดเล็กตัวนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้มันจะกัดโดนเราด้วยนะครับเราจะปิวเลย เมื่อกี้ผมได้ลองรอบนึงแล้วผมปิวนะครับผมผมก็เลยไม่เอาใกล้มัน ให้ทิ้งระยะห่างพอสมควร เลือดจากสองแสนนะครับเหลือหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับผม ปะทะโดโดเล็กสามตัว พลังโจมตีมหาศาลมากครับ นี่ถ้าเลือดเราต่ำกว่าหนึ่งแสนโอกาสที่จะสู้ได้น้อยมากครับผม เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ